สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเดิมในทุกๆวันนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนทำข้าวห่อไข่กันอีกแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ข้าวห่อไข่สูตรเดิมๆนะคะ เราจะทำเป็นข้าวผัดกะเพราหมูสับห่อไข่แบบนี้ค่ะ ทำสูตร advance ขึ้นไปหน่อยนะคะ ทำออกมาน่าทานมากๆค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะไปเตรียมในส่วนของกระเทียมกับพริกนะคะ มาม่าจะใช้เป็นพริกแห้งค่ะ จะใช้เป็นพริกสดก็ได้นะคะ ก็นำมาตำโขลกให้ละเอียดค่ะ เพื่อนๆหลายท่านนะคะ ก็คงจะทำผัดกะเพรากันเป็นอยู่แล้วนะคะ เราก็ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันพืชพอประมาณ แล้วก็นำพริกกับกระเทียมลงไปผัดให้หอมค่ะ พอผัดจนพริกกับกระเทียมหอมดีแล้วเราก็จะมาเติมหมูบดลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะผัดเนื้อหมูเนี่ยนะคะ ให้สุกก่อนนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจึงมาปรุงรสกันค่ะ วันนี้มาม่าก็จะผัดแบบแห้งๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำไปห่อไข่กันนะคะ ถ้าแฉะเกินไปเนี่ย เดี๋ยวเขาจะทะลุไข่ออกมานะคะ จากนั้นเราก็จะมาปรุงเพิ่มด้วยซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส แล้วก็ซอสหอยค่ะ ถ้าอยากเพิ่มความหอมนะคะ ก็สามารถเติมน้ำปลาลงไปได้นะคะ แล้วก็ปรุงเพิ่มด้วยน้ำตาลอีกเล็กน้อยค่ะ ปรุงรสชาติเอาตามที่ชอบได้เลยนะคะ เราก็จะผัดผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นมาม่าก็จะเติมใบโหระพาลงไปนะคะ มาม่าไม่มีใบกะเพรานะคะ ถ้าเพื่อนๆมีใบกะเพราใส่ใบกะเพราค่ะ จะได้เป็นผัดกะเพราที่แท้จริงนะคะ จากนั้นก็ผัดจนกว่าใบโหระพาใบกะเพราเนี่ยจะสุกดีนะคะ ขั้นตอนนี้เนี่ยคลุกเคล้าให้ดีนะคะ ถ้าเราคลุกเคล้าไม่ดีหรือว่า ตัวใบกะเพราใบโหระพาไม่โดนไฟนะคะ ก็จะทำให้เขาดำได้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ตักขึ้นพักไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนนี้เรามาเตรียมในส่วนของไข่ค่ะ วันนี้มาม่ามีไข่ใบเล็กนะคะ ก็จะใช้ทั้งหมด3ฟองค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงเพิ่มนะคะ มาม่าจะใส่พริกไทยป่นลงไปเล็กน้อย ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะ แล้วก็ในส่วนของซีอิ๊วขาวค่ะ แค่นี้เองนะคะ ไม่ต้องปรุงเยอะค่ะ เพราะว่าเรามีความเข้มข้นจากในตัวส่วนของผัดกะเพราอยู่แล้วนะคะ ถ้าปรุงเยอะเกินไปจะทำให้รสชาติเนี่ยตีกันนะคะ วันนี้มาม่าได้กระทะเกาหลีทรงแบนมาใหม่นะคะ ก็จะมาฉลองกันเลยค่ะตั้งกระทะด้วยไฟอ่อนนะคะ สูตรนี้เราก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ แล้วก็เกลี่ยกระจายให้ทั่วค่ะ ถ้าน้ำมันเยอะเกินไปก็เช็ดออกนะคะ จากนั้นเราก็นำไข่ของเราเนี่ยเทลงไปเลยค่ะ ทุกขั้นตอนในการทอดไข่นะคะ ก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นไฟอ่อนตลอดเลยนะคะ ไข่ของเราเนี่ยจะได้ไม่ไหม้นะคะ พอใส่ไข่ลงไปแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยกระจายให้ทั่วกระทะเลยนะคะ ถ้าหากไม่มีกระทะทรงแบนแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้เป็นกระทะที่เพื่อนๆมีในบ้านได้เลยนะคะ มาม่ามีอีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่ใช้เป็นกระทะบ้านๆกระทะเหล็กนะคะ ใช้ทำค่ะ เดี๋ยวมาม่าจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะคะ เพื่อนๆจะได้สามารถนำไปทำตามกันได้ค่ะ หลังจากเกลี่ยไข่กระจายจนทั่วดีแล้วก็รอให้ไข่เซ็ตตัวก่อนนะคะ จากนั้นมาม่าก็จะเอาตามขอบของไข่รอบๆกระทะเนี่ยออกเล็กน้อยนะคะ จะได้เวลาเรานำขึ้นเนี่ยนำมาห่อนะคะ เขาก็จะได้ห่อได้ง่ายค่ะ จากนั้นเราก็จะนำกะเพราหมูสับของเรานะคะ ใส่ลงไปตรงกลางค่ะ เอาพอประมาณนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยข้าวค่ะ พอถึงขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ห่อได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ให้ทำแบบเบามือนะคะ ถ้ารุนแรงเกินไปไข่ของเราเนี่ยจะขาดได้นะคะ จริงๆแล้วมาม่าอยากใส่ไข่ดาวลงไปด้วยนะคะ แต่เกรงใจค่ะ เพราะว่าไข่ที่เราทำวันนี้นะคะ ก็ตั้ง3ฟองนะ ใส่อีกฟองนึงลงไปนะคะ เกรงว่าจะเกินโควต้านะคะ จากนั้นนะคะ ใส่เรียบร้อยแล้วเราก็จะราดด้วยซอสพริกหรือซอสมะเขือเทศก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ จากนั้นเราจะมาดูด้านในกันนะคะ เป็นเมนูข้าวห่อไข่อีกแบบหนึ่งนะคะ ที่ S1 นะคะ ใช้เป็นผัดกะเพราแทนค่ะ ถ้าหากไม่ชอบเผ็ดจะใช้เป็นพวกผัดกระเทียมพริกไทยก็ได้นะคะ ใส่ลงไปแบบนี้ดูน่าทานมากๆเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานแล้วค่ะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ ทำออกมาแล้วดูน่ากินมากๆเลยนะคะ หรือว่าจะนำไปทำขายก็ได้ค่ะ ปรับเปลี่ยนเอานะคะ ให้ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกคนนะคะ ถ้าถูกใจมาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ